ธิภานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางด้าน YLG Bullion and Futures อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณธิภาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพัชระ
สัปดาห์นี้เป็นยังไงฮะในส่วนของแนวโน้มราคาทองครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ราคาทองคำอยู่ที่ระดับ 1,370 เหรียญจนถึง 1,410 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เชื่อว่าเป็น2อาทิตย์สุดท้ายก่อนปิดสิ้นปีนะคะ ก็ยังน่าจะคงอยู่ในกรอบประมาณนี้ค่ะ
ใช่ คงไม่ได้มีอะไรหวือหวามาผลักดันหรือกดดันราคาละ
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รายการชั่วโมงทำกินประจำ
นะฮะ
เชื่อว่าน่าจะค่ะ
วันจันทร์ที่ 13 ธันวาคม
เพราะว่าก็หลังจากอาทิตย์ที่แล้วที่ขึ้นไปทำ
2553 กับดิฉันทิพย์ชวนภาลัยค่ะ
high นะคะที่ระดับ
ครับ
ในวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของราคาทองคำนะคะที่
ประมาณ 1,430 ก็ถือว่าเป็นการ ถือว่าเป็น window dressing สำหรับของปีนะคะก็คือหลายๆ hedge fund ก็ทำกำไรปิดพอร์ตกันไปเรียบร้อยตอนนี้ก็ถือว่ากำลังจะเข้าฤดูที่เป็นหยุดยาวของพวก hedge fund ระดับก็เลยเชื่อว่า
ผ่านมานั้นผันผวนเหลือเกินนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะติดตามได้ในช่วงของประเด็นเด่น นะคะ แต่พูดถึงแล้วเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนค่ะ
น่าจะยังอยู่ในกรอบนิ่งๆจนถึงปลายปีมากกว่าค่ะ
โดยเฉพาะในเงินเดือนส่วนของผู้บริหารอบตนั้นนะคะ
ครับผมกำลังมองอยู่ว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะทิ้งสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น
ก็ล่าสุดนั้นทางนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการให้ทางสมาคมพิจารณาขึ้นเงินเดือนนะคะของ
แล้วมาถือทองข้ามวันหยุดกันแต่ก็คงจะไม่ได้ผลักดันราคาสักเท่าไหร่ถูกไหม
เชื่อว่าน่า
องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตกับเงินเดือนของสมาชิกสภาผู้แทน
จะไม่ได้น่าจะยังไม่ขนาดนั้นนะคะคุณแล้วก็แต่ว่าก็ต้องมีแต่ว่าช่วง2อาทิตย์นี้ก็
ราษฎรหรือว่าสสรวมทั้งสมาชิกสภาเขตนะคะว่า ซึ่งปัจจุบันนี้การปรับขึ้นที่ผ่านมาค่ะก็เป็นการปรับให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็เป็นเสียงยืนยัน
นักลงทุนเองก็จะต้องติดตามข่าว การอย่างอาทิตย์นี้ก็จะมีข่าวประชุม2 เรื่องใช่ไหมของ FOMC ที่จะประชุมวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
แล้วก็สุดสัปดาห์นี้วันพฤหัสศุกร์ก็จะมีของทาง EU ที่ประชุมอันนี้ก็
จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชำระชาญวีรกูลค่ะ
นักลงทุนเองก็ต้องติดตามด้วยเหมือนกันแต่ก็
ขณะที่ทางด้านของการพิจารณาพื้นฐานเงินเดือนค่าตอบแทนให้ผู้บริหารก็แล้วนั้น
ต้องดูว่าถ้าไม่ได้มีข่าวใหญ่ๆอะไรออกมาที่สุดสัปดาห์นั้นนะคะก็ยังเชื่อว่าราคาทองคำน่าจะคงอยู่ในกรอบดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็
เห็นว่ายังมีสัดส่วนที่ต่ำกว่าหน่วยงานอื่น แล้วก็การปรับในครั้งนี้แต่ละคนนั้นจะได้รับเงินประมาณ
เห็นใกล้ๆแนว 1,370 ก็สามารถทยอยสะสมได้แล้วก็รอทำขายแถวๆประมาณสัก
7,900 ถึง 9,200 บาทค่ะเพิ่มขึ้นประมาณ
14,000
1,410 เหรียญแต่อย่างกรอบวันนี้เองนะคะก็จะ
60% เท่านั้นนะคะแต่ว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ
อยู่ที่ประมาณสัก
จับตาดูนะคะเรื่องของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็กล่าวค่ะว่าในที่ประชุมของ
1,380 เหรียญจนถึง 1,395 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็สามารถทำกำไรในกรอบได้ค่ะ
คณะรัฐมนตรีค่ะ
ครับผมแล้วค่อยมาเป็นช่วงขาขึ้นอีกทีเนี่ยคุณจิภาว่ามาเมื่อไหร่หลังปีใหม่เลยไหม
นายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้มีท่าทีนะคะว่าต้องการจะขึ้นเงินเดือนให้กับทั้งสกและสขเช่นเดียวกับกระทรวงมหาดไทยที่
ก็เชื่อว่าน่าจะเห็นประมาณช่วงไตรมาสแรกของปีก็น่าจะเห็นแล้วค่ะแต่ว่า
เพิ่มเงินเดือนให้กับผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ
ก็นักลงทุนก็สามารถทยอยสะสมได้แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็น
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องนี้
นักลงทุนระยะกลางกับระยะยาวรอย่อก็ได้
ทั้งสกและสขนั้นความเห็นค่ะจากนายถาวรว่า
1,350
ไม่ได้มีการเพิ่มค่าตอบแทนมานานมากนะคะแต่ว่าข้าราชการนั้น
ค่อยๆทยอยสะสมก็ได้ ค่ะแต่ว่า ก่อน ช่วงประมาณ
มีการขึ้นเงินเดือนเป็น
กลางปีหน้าประมาณไตรมาส
2 ระดับแล้วค่ะอย่างไรก็ตามในส่วนของเงินที่จะเพิ่มนั้นก็จะต้องดูด้วยนะคะว่า
1 ไตรมาส 2 ปีหน้ายังไงก็น่าจะได้เห็นระดับที่ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
จะต้องมีการปรับขึ้นตามความเหมาะสมค่ะ
โอ้โหเอาตั้งแต่หลังตรุษจีนเหรอฮะ
เรื่องของเงินเดือนนะคะไม่เพียงแค่เท่านี้เท่านั้นค่ะแต่ว่าเรื่องของเงินเดือน
ก็คือหลายๆคนก็รอดูช่วงตรุษจีนเหมือนกันนะคะแต่ว่า
ค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ
ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันเราก็เลยให้กรอบกว้างขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตรุษจีนหลายๆคนจะเชื่อว่าจะเป็นจังหวะที่สูงที่สุดใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราไปดูย้อนหลังมันก็ไม่ได้ทุกปีนะคุณพัชรา
นะคะของแรงงานหลังจากที่มีการ เรียกร้องกันมาหลายครั้งหลายครานะคะ ล่าสุดนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีมติให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำค่ะ
ใช่ใช่
ที่จะเป็นปีที่สูงที่สุดบางปีก็เป็นปีที่ต่ำสุดด้วยเหมือนกันค่ะ
ในปี 2554 นะคะมีมติที่จะปรับนะคะเฉลี่ยก็ประมาณ
แล้วตรุษจีนรอบนี้มาเร็วด้วยติดกับในส่วนของมกราเลยก็คือต้นกุมภา
8-9 บาทนะคะในกรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
นะฮะไม่แน่ใจว่าแรงเก็งกำไรหรือ January Effect อะไรมันจะส่งผลอย่างไรกับราคาทองบ้างด้วยนะฮะ
อยู่ที่ 215 บาท ต่อวันค่ะ จังหวัดภูเก็ตนะคะก็เป็นจังหวัดที่
ค่ะ
ครับก็คือรอสักก่อนกลางปีหน้า 1,500 น่าจะได้เห็นอย่างนี้เลย
มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำสูงที่สุดนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ถ้าจังหวะที่เป็นเก็บระยะยาวสำหรับนักลงทุนก็ให้ดูที่ 1,350 เหรียญน่าจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าต้องคำนึงถึงค่าเงินบาทด้วยสำหรับปีหน้า
และสำหรับ จังหวัดที่มีการปรับขึ้นมา 8 บาทค่ะก็ทั้งพะเยาศรีสะเกษ อำนาจเจริญนครสวรรค์เพชรบุรีนะคะ
ถ้างั้นปีนี้เหลืออีกไม่กี่วันทำการ 1,450 น่าจะพลาดเป้า
อุทัยธานีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และหลังจากที่มีการสำรวจนะคะพบว่าค่าจ้างในแต่ละจังหวัดนั้นไม่เท่ากันค่ะ
น่าจะไม่ถึงใช่ค่ะสูงสุดก็ 1,430 เหรียญค่ะ
คณะอนุกรรมการวิชา
ครับผม เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณจิพานะครับจาก YLG Bullion and Futures นะครับสนใจก็ติดต่อเขาได้ มีทั้งเทรดทองคือเป็นผู้นำเข้าและส่งออกทอง เยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของคุณจิพานะครับ Generation Hub ในที่